หลังจากที่เราล่อรากเจ้าไลทอปด้วยนะคะ ด้วยหินภูเขาไฟ เราแบบนี้ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่ารากของน้องไลทอปนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ฟึบ อัน สวยงามมากค่ะ อย่างนี้คือลงปลูกได้แล้วนะคะ รากขาวๆแบบนี้ น้องก็ดูอวบสุขภาพดีมากๆเลย อันนี้ต้นนี้ปลูกได้แล้ว ลองดูต้นต่อไป เอาต้นจิ๋วนี้อ่ะ โอ้โห ท่าทางรากยาวๆค่ะ แทนแทนแทน สวยงาม สวยงาม สวยงามมาก เอาน้องเขียวบ้าง น้องเขียวมาแล้ว รากน้องเขียวยาวๆ น่ารักมากค่ะ นี่ ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ ต้นนี้หนูยาวมากลูก แต่รากหนูก็มา แล้วรากหนูมาเยอะด้วย โอ้ รากยาวมาก เพราะฉะนั้นล่อรากไลทอปนะคะ ล่อแบบนี้เลย กล่องคุกกี้ที่กินหมดแล้ว ก็ด้านล่างรองด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ แล้วก็ด้านบนก็รองด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ที่เล็กลงมาค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็รดน้ำลงไปนะคะ ให้เท่ากับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ หล่อน้ำเอาไว้อย่างนี้ ทุกวันเลยค่ะ รากน้องมาเร็วมาก